นอกจาก story ภาพถ่ายสุดคลาสสิก ระหว่างควิชาคาวรัสเกเลียกับคริสเตียโนโรนัลโดที่ทั้งคู่เคยร่วมเฟรมกันเมื่อปี สองพันสิบสาม ก่อนพวกเขาจะโคจรมาเจอกันอีกครั้ง ในฐานะคู่แข่งต้องลงฟาดแข้งศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แล้ว อีกโมเมนต์น่าประทับใจระหว่างนักเตะสองคนนี้ คือคาวารัสเกเลียดูจะเคารพยกย่องโรนัลโดนักเตะผู้เป็นไอดอลของเขามากๆครับถ้าสังเกตเกมระหว่างจอร์เจียพบโปรตุเกสไม่ว่าจะก่อนเริ่มเขี่ยบอลช็อตโรนัลโดโดนเปลี่ยนออกมาพักหรือแม้แต่หลังจบเกมคาวารัสเกเลียจะเป็นฝ่ายเข้าหาพูดคุยไม่ก็จับไม้จับมือ ซี อาร์ เซเว่น ทุกครั้งที่มีโอกาสโดยเฉพาะเหตุการณ์หลังเกมที่จอร์เจียพลิกล็อกชนะโปรตุเกส สองศูนย์ ส่งให้พวกเขาผ่านเข้าไปเล่นรอบน็อกเอาท์เป็นครั้งแรกแน่นอนวินาทีนั้นทั้งนักเตะทั้งสตาฟฝั่งจอร์เจียแทบคลุมคลั่งไปแล้วไม่เว้นแม้แต่คาวรัสเกเลียที่หลังสิ้นเสียงนกหวีดปีกนาโปลีก็วิ่งลงไปสะใจกับเขาด้วยทว่าหลังออกแอคชั่นสุดเหวี่ยงได้ไม่นานคาวรัสเกเลียก็เหมือนจะนึกขึ้นได้ว่าเขาควรไปหาใครบางคนที่ข้างสนามใช่ครับหมอนี่หยุดวิ่งหยุดฉลองหยุดทุกอย่างก่อนจะรีบตรงไปพูดคุยสวมกอดคริสเตียโนโรนัลโดด้วยความนอบน้อมเขาแสดงออกชัดเจนไม่มีกั๊กว่าผมเป็นแฟนตัวยงของคุณนะอีกอย่างช็อตนี้คาวรัสเกเลียวางตัวได้ดีทีเดียวอย่าลืมว่าความรู้สึกของจอร์เจียที่เพิ่งเข้ารอบกับโปรตุเกสที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้นี่ต่างกันคนละขั้วเพราะงั้นการหยุดวิ่งหยุดฉลองแล้วเดินไปหาโรนัลโดแบบนั้นถือเป็นการให้เกียรติเข้าใจอารมณ์คู่แข่งและรู้ว่าเวลานี้ควรใช้ภาษากายแบบไหน การได้เผชิญหน้าคริสเตียโนโรนัลโดคือความใฝ่ฝันของผมเขาเป็นเหมือนไอดอลถึงแม้โรนัลโดจะไม่ได้ค้าแข้งในยุโรปแล้วแต่การได้เจอเขาในเกมทีมชาติถือเป็นเรื่องยอดเยี่ยมผมได้เสื้อของโรนัลโดและเราก็ผ่านเข้ารอบสำเร็จนี่คือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยนะควิกชาคารัสเกเลียเล่าความรู้สึกหลังจบเกมจะด้วยคำสัมภาษณ์ภาษากายกระทั่งแววตาที่มองมายังกัปตันทีมชาติโปรตุเกสเชื่อแล้วว่าคารัสเกเลียนับถือยกย่องโรนัลโดเป็นต้นแบบในการเล่นฟุตบอลจริงๆครับอีกอย่างในมุมคารัสเกเลียจบเกมนี้ไม่รู้ว่าเขาจะได้เจอโรนัลโดอีกครั้งเมื่อไหร่เผลอๆนี่อาจเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เจ้าตัวจะได้เผชิญหน้า ซี อาร์ เซเว่น ในสนามด้วยความเป็นไปทั้งหมดไม่แปลกที่คารัสเกเลียจะพยายามเข้าหานักเตะผู้เป็นไอดอลทุกครั้งที่มีโอกาสตัดสลับไปฝั่งโรนัลโดแม้แมตช์นี้เจ้าตัวจะดูหงุดหงิดหัวเสียกับคำตัดสินและผลการแข่งขันหากแต่โมเมนต์น่า respect คือทุกครั้งที่คารัสเกเลียเดินเข้ามาจับมือพูดคุยกัปตันโปรตุเกสก็จะปรับโหมดแยกแยะอารมณ์ร่วมในเกมออกจากความรู้สึกระหว่างตัวเขากับคู่แข่งรุ่นน้องได้อย่างยอดเยี่ยมครับเหตุการณ์ดังกล่าวบอกเราอีกครั้งว่าโรนัลโดมักให้ความสำคัญกับเด็กๆรวมถึงนักฟุตบอลที่ยึดถือเขาเป็นต้นแบบเสมอท้ายที่สุดผมชอบคอมเมนต์หนึ่งในคลิปก่อนว่าครั้งแรกที่พวกเขาเจอกันคารัสเกเลียเพิ่งจะอายุ สิบสอง ส่วนโรนัลโดกำลัง peak peak ยี่สิบเจ็ด ย่าง ยี่สิบแปด มาวันนี้คลื่นลูกใหม่จอร์เจียโตเป็นหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ส่วนกัปตันโปรตุเกสล่วงเลยเข้าสู่บั้นปลายอาชีพอีกไม่นานก็จะขึ้นเลขสี่ละโดยช่องว่างระหว่างอายุที่ห่างกันถึง สิบหก ปี และการโคจรมาเจอกันในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ไม่รู้ว่าเราต้องชื่นชมควิกชาคาวรัสเกเลีย ที่พัฒนาฝีเท้า พาตัวเองมาไกลจนได้ดวลแข่งกับนักเตะผู้เป็นไอดอล หรือยกย่องคริสเตียโนโรนัลโดที่ยังคงรักษาสภาพร่างกาย ไม่เคยหย่อนยานระเบียบวินัยจนยืนระยะติดทีมชาติ และกลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ ผู้เข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลยูโรกว่า หก ครั้งเข้าไปแล้วครับ